พระจีวรปลิว
โอ้โฮ
อันนี้คุณผู้ชมฮะหลวงพี่ฮะ อาจจะต้องใช้คำว่าหลวงพ่อเลยก็ได้ฮะหลวงพ่อปรากฏฮะเจอคนร้าย กำลังนี่เลยงัดตู้บริจาค
อ้าว
หลวงพ่อทำยังไงฮะคุณผู้ชมฮะใจบอกว่าโยม
อย่าทำเลยมันผิดศีล
อย่าทำเลยนะมันผิดศีลนะโยมนะคุณผู้ชมและคิดว่าคนร้ายจะฟังเหรอฮะคนร้ายไม่ฟังสิฮะคุณผู้ชมฮะอ้าวลองไปดูเลยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดฮะที่วัดแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับที่วัดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับวัดบ้านยางพระธาตุอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่คนร้ายเป็นผู้ชายครับใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นแล้วก็เดินดุ่มๆเลยเข้าไปขโมยเงินในตู้บริจาคฮะขณะที่คนร้ายได้เงินแล้วด้วยนะคุณผู้ชมฮะได้เงินจากตู้บริจาคเดินออกจากวิหารปรากฏครับคุณผู้ชมครับออกมาจากศาลาพอดี เจ้าอาวาสเห็นนะทำยังไงคุณผู้ชมคนร้ายอ่ะใจไงโยมอย่าทำเลยนะไม่ได้ฮะ
ไม่ทันค่ะ
เจ้าอาวาสตัดสินใจคว้ามีดดาบยาววิ่งไล่ตามคนร้ายเลยแต่คนร้ายวิ่งไวกว่าคว้ารถจักรยานปั่นหลบหนีไปได้
โอ้โฮ
เราก็เลยไปสอบถามเจ้าวาดวัดครับวัดบ้านยางพระธาตุพระธิการมงคลก็บอกเลยโยม จะแล้วใจอาตมานั่งเฉยอยู่ได้ยังไงนะโยมนี่คนร้ายนะโยมนะแล้วตอนนั้นวิ่งไล่แบบลืมแก่ลืมตายเลยนี่หลวงพ่อบอกแบบนี้เลยแต่ว่า โยม อาตมาอายุ51แล้วนะมันวิ่งไม่ทันวัยรุ่นหรอกนะโยมนะอ้าวลองไปฟังเสียงหลวงพ่อฮะเจ้าวาดวัดยางพระธาตุครับ
ใจแต่ก็ด้วยความว่า เรา ก็มีหน้าที่ที่ปกป้องวัดอะเนาะด้วยความ อะไรเขาเรียกอะไรล่ะสัญชาตญาณในการปกป้องก็ปกป้องไปตามหน้าที่
ครับส่วนที่
ก็ ลืมแก่ลืมตายไปเลยตอนนั้น
คุณผู้ชมบางคนบอกมันไม่เหมาะสมกับการเป็นพระแต่คุณผู้ชมคนร้ายนะฮะคนร้ายอ่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เข้าใจนะในมุมของท่านเจ้าอาวาสที่ต้องปกป้องวัดนะฮะเพราะว่าคนร้ายก็ได้เงินไปด้วยและหลังเกิดเหตุคลิปเมื่อสักครู่นี้แหละฮะทางเจ้าอาวาสเองแล้วก็กรรมการวัดก็ไปแจ้งความแล้วที่สภ.ดอยสะเก็ดและที่สำคัญคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนละแวกวัดนั่นแหละเหมือนกับว่าน่าจะเข้ามาดูลาดเราหลายครั้งคือรู้ว่าช่วงนี้หลวงพ่อไม่ค่อยอยู่เจ้าวาดไม่ค่อยอยู่
อืม
ก็เลยอาจจะใช้ช่วงจังหวะสังเกตเนี่ยแหละฮะซึ่งตำรวจสภ.ดอยสะเก็ดบอกว่าไงรู้ไหมฮะ ที่เห็นคลิปเมื่อกี้หน้าตาชัดเจนฮะ
เออเพราะเขาไม่ปิดหน้าปิดตาเลยไง
ดังนั้นตำรวจบอกเลยน่าจะจับตัวได้ไม่ยากก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนี้เหตุการณ์เกิดในวัดไม่เกรงใจพระเจ้ากันเลยนะคุณผู้ชมฮะ
อืม